Welcome บี เอ ซี เค The Auto Garage Pro วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับระบบขีปนาวุธป้องกันทางอากาศรุ่นใหม่ล่าสุดของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการเสริมเขี้ยวเล็บของกองทัพที่หลายประเทศทั่วโลกกำลังจับตามองด้วยเทคโนโลยีทันสมัยความแม่นยำสูงและสมรรถนะที่ทัดเทียมกับมหาอำนาจทางทหารระบบนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อป้องกันภัยทางอากาศแต่ยังเป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่ช่วยยกระดับความมั่นคงของประเทศในระยะยาว ระบบขีปนาวุธป้องกันทางอากาศของไทยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างผู้ผลิตต่างประเทศและภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยจุดเด่นสำคัญคือการใช้เรดาร์แบบ Phased Array Phased Array Radar ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายสิบเป้าหมายในเวลาเดียวกันครอบคลุมระยะไกลกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรและยังคงทำงานได้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศที่แปรปรวนหรือมีการรบกวนสัญญาณอย่างรุนแรง ตัวขีปนาวุธถูกออกแบบให้มีความเร็วสูงสุดกว่า Mach สี่ สามารถเร่งความเร็วได้อย่างรวดเร็วหลังจากปล่อยจากแท่นยิงพร้อมระบบนำวิถีแบบผสมผสานระหว่างเรดาร์ active และอินฟราเรดทำให้สามารถติดตามและทำลายเป้าหมายที่มีความคล่องตัวสูงหรือพยายามใช้มาตรการหลบเลี่ยงขั้นสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ การยิงสกัดสามารถทำได้แม่นยำแม้ในสถานการณ์ที่มีเป้าหมายหลายเป้าปรากฏขึ้นพร้อมกัน แท่นยิงของระบบนี้มีทั้งแบบติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยางที่เคลื่อนย้ายได้รวดเร็วและแบบประจำการถาวรตามจุดยุทธศาสตร์รุ่นเคลื่อนที่สามารถติดตั้งและพร้อมใช้งานได้ภายในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีซึ่งช่วยให้สามารถปรับตำแหน่งรับมือภัยคุกคามได้อย่างยืดหยุ่นในขณะที่รุ่นประจำการถาวรมีความเสถียรและสามารถติดตั้งระบบป้องกันเสริมเช่นโดมเรดาร์หลายทิศทางหรือระบบป้องกันการโจมตีทางไซเบอร์ การทำงานของระบบนี้อาศัยคอมพิวเตอร์ควบคุมการยิงความเร็วสูงที่มี เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูลจากเรดาร์และเซ็นเซอร์ในเวลาจริงทำให้การตัดสินใจยิงมีความแม่นยำสูงลดความผิดพลาดและเพิ่มโอกาสสกัดกั้นเป้าหมายได้ในครั้งแรกที่ยิงเทคโนโลยี เอ ไอ ยังช่วยประเมินความสำคัญของเป้าหมายเพื่อจัดลำดับการยิงโดยอัตโนมัติในสถานการณ์ที่มีภัยคุกคามหลายทิศทาง ด้านการเชื่อมต่อข้อมูลระบบนี้สามารถทำงานร่วมกับเครือข่ายป้องกันภัยทางอากาศของประเทศพันธมิตรในภูมิภาคได้ทันทีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเรดาร์และการติดตามเป้าหมายแบบเรียลไทม์ทำให้ไทยสามารถรับข้อมูลล่วงหน้าจากพื้นที่ห่างไกลและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว ระบบนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เอ อี ดับเบิลยู ซี เพื่อเพิ่มระยะการตรวจจับให้กว้างขึ้นอย่างมาก ในการทดสอบสมรรถนะช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ระบบสามารถสกัดกั้นเป้าหมายความเร็วสูงกว่า Mach สาม ในระยะเกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้ยังมีการทดสอบยิงสกัดเป้าหมายพร้อมกันหลายเป้าในเวลาเดียวกันซึ่งระบบก็สามารถรับมือได้สำเร็จทั้งหมดการทดสอบในสภาพฝนตกหนักและหมอกหนาแสดงให้เห็นว่าประสิทธิภาพของระบบไม่ลดลงแม้แต่น้อย ราคาของระบบขีปนาวุธป้องกันทางอากาศรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อชุดขึ้นอยู่กับจำนวนแท่นยิงขีปนาวุธสำรองและอุปกรณ์เสริมที่สั่งเพิ่มถือว่าราคาแข่งขันได้เมื่อเทียบกับระบบจากประเทศมหาอำนาจด้านการทหารและที่สำคัญการประกอบบางส่วนทำในประเทศไทยทำให้ต้นทุนลดลงและเพิ่มศักยภาพการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับอุตสาหกรรมภายในประเทศ ในแง่การบำรุงรักษาระบบนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและซ่อมบำรุงได้รวดเร็วอะไหล่สำคัญสามารถถอดเปลี่ยนได้โดยทีมช่างเทคนิคในประเทศ ลดความจำเป็นในการส่งไปซ่อมต่างประเทศซึ่งช่วยให้ระบบพร้อมรบอยู่เสมอ ทางยุทธศาสตร์การมีระบบนี้ทำให้ประเทศไทยสามารถป้องกันน่านฟ้าได้อย่างครอบคลุมมากขึ้นลดความเสี่ยงจากการโจมตีทางอากาศและเพิ่มศักยภาพการป้องกันเมืองสำคัญฐานทัพและโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญทางเศรษฐกิจนอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองในด้านความมั่นคงกับประเทศอื่นๆในภูมิภาค อนาคตของระบบนี้คาดว่าจะมีการพัฒนาเพิ่มเติมเช่นการเพิ่มความสามารถในการสกัดกั้นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นใหม่การเชื่อมต่อกับโดรนลาดตระเวนติดอาวุธและการใช้ระบบควบคุมแบบ เอ ไอ ขั้นสูงที่สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมเป้าหมายเพื่อทำนายเส้นทางการบินได้ล่วงหน้าการพัฒนาต่อเนื่องนี้จะทำให้ระบบขีปนาวุธป้องกันทางอากาศของไทยยังคงอยู่ในระดับแนวหน้าของภูมิภาคต่อไปอีกหลายปี เมื่อมองในภาพรวมระบบขีปนาวุธป้องกันทางอากาศของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือป้องกันภัยแต่เป็นสัญลักษณ์ของการพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยีและเป็นตัวอย่างของความร่วมมือระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและพันธมิตรต่างประเทศเพื่อสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืน นี่คือการรีวิวเชิงลึกของระบบขีปนาวุธป้องกันทางอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นอีกก้าวสำคัญของการพัฒนากองทัพไทยหากคุณสนใจติดตามข้อมูลด้านเทคโนโลยีทางทหารและการป้องกันประเทศอย่าลืมกดติดตามช่อง The Auto Garage Pro เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษในครั้งต่อไป